ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภานะครับที่ได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นมีข้อสังเกตมีข้อเสนอแนะหลายประเด็นในกรณีนี้ สำหรับประเด็นที่อยู่นอกเหนือความตกลงที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ รัฐบาลขอน้อมรับนะครับและผมก็เชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะรับข้อสังเกตของทุกท่านไปเพื่อดำเนินการต่อไป ส่วนในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสาระของความตกลงนะครับผมได้นั่งสดับกลับฟัง ก็เห็นว่ามีประเด็นสำคัญที่เราจัดหมวดหมู่ได้ประมาณ สี่ห้า เรื่องที่อยากจะเรียนทำความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกนะครับ ประการแรก มีการตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าหากเห็นชอบตามความตกลงนี้ เราจะมีกระบวนการในการตรวจสอบพิจารณาผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไร ใครเป็นผู้ประกอบการ ใครเป็นผู้บริหาร ใครเป็นโจรผู้ร้าย ใครเป็นผู้ที่มีพิษภัยต่อความมั่นคงของประเทศ ผมก็เรียนว่า ในความตกลงนี้ เป็นความตกลงที่ทำขึ้นภายใต้ตัวบทกฎหมายเดิมที่เกี่ยวข้องยังคงมีผลบังคับใช้อยู่ทุกประการ เพราะฉะนั้น หน่วยงานที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบลักษณะหรือคุณสมบัติของบุคคล ตลอดจนประวัติหรือความโปร่งใสในกิจการที่ดำเนินมายังทำหน้าที่อยู่ ถ้าหากว่า พบความไม่ชอบมาพากล พบว่าไม่ต้องตรงตามตัวบทกฎหมายไทย ก็มีสิทธิ์ที่จะระงับยับยั้งการเดินทางเข้าประเทศได้ทันที นี่เป็นประเด็นที่อยากจะกราบเรียนให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับ ส่วน ประเด็นที่มีข้อสังเกตกันต่อว่า ถ้าหากความตกลงนี้ ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา แล้วเราจะแยกแยะได้อย่างไรว่า ใครเป็นผู้บริหาร ใครเป็นแรงงานที่จะเข้ามา แล้วถ้าแรงงาน จากมิตรประเทศรอบบ้าน เข้ามาเป็นจำนวนมาก ก็จะส่งผลกระทบกับโอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยไปหรือไม่ ก็ต้องเรียนว่าความในข้อตกลงนี้ เป็นความที่เปิดเฉพาะ ผู้ประกอบการหรือเจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารเท่านั้น ซึ่งกลไกในการตรวจสอบก็เป็นอย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่ ส่วนการเดินทางเข้ามาของบุคคลในระดับแรงงานหรือผู้ใช้แรงงานต่างๆก็จะต้องผ่านกระบวนการกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งกฎหมายว่าด้วยการเข้ามาในราชอาณาจักรและกฎหมายว่าด้วยการเข้ามาประกอบวิชาชีพแรงงานต่างๆตรงนี้ก็จะมีกลไกตรวจสอบซึ่งขณะนี้ก็ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ กราบเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า ต่อประเด็นที่เพื่อนสมาชิกตั้งข้อสังเกต ว่าถ้าหากกฎบัตรกฎหมายยังคงเดิมอยู่ทุกประการ การเห็นชอบตามความตกลงนี้ จะเกิดประโยชน์โพธผลใด ในเมื่อกลไกหลัก ในการดูแลกติกาต่างๆยังไม่เปลี่ยนแปลง เรียนทำความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกนะครับ ว่าความตกลงนี้เป็นความตกลงที่จะได้ช่วยเสริมความเชื่อมั่น ในการร่วมมือระหว่างกันของกลุ่มประเทศในภูมิภาคอาเซียน แล้วก็เป็นความตกลงที่จะสร้างบรรยากาศ ทางธุรกิจบรรยากาศทางการลงทุนในกลุ่มภูมิภาค ประกอบกับเราได้ไปทำความตกลงในข้อตกลงนี้กับประเทศนิวซีแลนด์เอาไว้แล้วก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้กลุ่มประเทศภายในของอาเซียนก็ควรจะมีความตกลงนี้ให้มีผลใช้ประกอบควบคู่กันไปด้วย ท่านที่ห่วงใย เรื่องวิชาชีพบางประเภทเช่นวิชาชีพแพทย์หรือวิชาชีพที่มีการสงวนเฉพาะกันอยู่ก็เรียนว่าความตกลงนี้มิได้มีผลกระทบแต่อย่างใดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ็ดวิชาชีพที่ยอมรับคุณสมบัติร่วมกันของอาเซียนความตกลงนี้ก็เป็นเพียงแค่การอำนวยความสะดวกหากมีการเปิดให้เข้ามาแต่ข้อผูกพันของไทยยังไม่ครอบคลุมถึงการเข้ามาให้บริการโดยเจ็ดวิชาชีพดังกล่าวคือหนึ่งแพทย์วิศวกรพยาบาลทันตแพทย์สถาปนิกพนักงานบัญชีช่างสำรวจ เจ็ดวิชาชีพนี้ ถ้าจะเดินทางเข้ามาก็ต้องมาขอใบอนุญาตตามกฎหมายไทยเช่นแพทย์ก็จะต้องมีใบประกอบโรคศิลป์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประการสุดท้ายที่ผมอยากกราบเรียน ท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก ก็คือ เรามีการเตรียมความพร้อมอย่างไร ในการจะเดินเข้าสู่การเป็นหนึ่ง ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การเตรียมพร้อม ที่เป็นภารกิจจำเพาะของแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานเนี่ยผมคงมิอาจแจกแจงได้ครบถ้วน แต่ยืนยันว่าทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง มีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เรื่องนี้อยู่ตลอดมา แล้วก็ในทุกรัฐบาล ตั้งแต่เราตกลงกันในภูมิภาคว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนผมก็เชื่อว่าส่วนงานต่างๆก็ได้ทำงานเตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในภาพรวมของรัฐบาลชุดปัจจุบัน พระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ได้เป็นประธานในการประชุมระดับรัฐมนตรีและผู้บริหารระดับสูงของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนในการเดินเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มีการประชุมใหญ่กันไปแล้วสองรอบแล้วก็มีการขับเคลื่อนงานต่อเนื่องแล้วก็จะมีการประชุมสรุปประเมินความคืบหน้ากันเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นก็ให้ความมั่นใจกับเพื่อนสมาชิกได้ว่า ประเทศไทยมีความพร้อมแล้วได้พัฒนาความพร้อมอยู่ตลอดเวลาเพื่อการนี้กราบขอบคุณครับ